อ่าวันนี้น้องวลินมาเที่ยวที่บ้านคุณยายคุณตาที่จังหวัดน่านนะครับ นี่กำลังเล่นของเล่นกับพี่กัปตันใช่ไหมนี่พี่กัปตันใช่ไหมพี่กัปตันหล่อไหม
หล่อ
หล่อน้องลินพี่กัปตันหล่อไหมลูก
หล่อ
หล่ออ๋ออันนี้อันนี้กำลังทำอะไรคะ
เล่น
อ๋อกำลังกำลังเล่นรถใช่ไหม
ใช่นี่เราอย่าพึ่งอย่าพึ่งใส่
มีรถหลายคันเลย อ้าวเอารถเอาต่อไปเอาสีอะไรเอามีกี่สีเนี่ยอันนี้ลูกนี่มีสีอะไรบ้างนี่สีอะไร
ขาวแดงส้ม
เอา
เหลืองเหลืองเขียว ฟ้า ดำม่วงขาว เขียว ฟ้าส้ม
อ๋อต่อไปเอาสีอะไรดี ต่อไปเอาสีต่อไปเอาสีแดงได้ไหมมีสีแดงไหม
สีแดง
สีแดงมีไหม
แล้วก็เอาสีอะไร
อ่า
เดี๋ยวเราต้องแต่งแล้วก็เอาสีอะไร
เอาเอาสีม่วงมีสีม่วงไหมพี่พี่ พี่พี่
แล้วก็สีอะไร
แล้วก็น้องอินเอาสีอะไรดี
สีม่วงไปแล้ว
อ่าน้องอินเอาสีฟ้า
สีสีเอาเอาอะไร
สีฟ้า สีฟ้าได้ไหม
ได้
โอ้อันนี้เป็นรางรถ
เอาสีอะไร
เอาสีฟ้าได้ไหมฮะใช่
โอ๊ย
อันนี้เป็นรางรถของพี่กัปตันใช่ไหมโอ้โหนี่รถเคนยาวมาก
สีฟ้าก็ไปแล้ว
อันนี้เป็นรถของพี่กัปตัน
สีฟ้าสีฟ้า สีฟ้า
อ๋อได้สีฟ้าแล้วใช่ไหม
ได้สีฟ้าเหมือนกัน
เอาเอาไปวางตรงนั้นให้ลูกเอาไปวางตรงนู้นเอาไปวางตรงนู้น
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ไป
เอาสีฟ้ามาวางตรงนี้เร็ว
สีชมพูยังไม่ไปเลย
เออเอาต่อไปสีชมพู
สีชมพู
สีชมพู
ชมพู
เออ
ชมพูชมพูยังไม่วาง
เฮ้ยวาง
แล้วสีแดงขาวยังไม่ไป
อันนี้รถ รถพี่กัปตันทำไมยาวจังลูก
สีแดงขาวยังไม่ไปเลย
เอาสีแดงขาวใช่
เอาสีแดงขาวแดงขาวอย่าพึ่ง
อ่ะ อืม อ้าว ต่อไปทีนี้เราเรา
สีเทา
อ่าสีเทา
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
ทีนี้เราเอารถมาไว้บนรถของพี่กัปตันคันใหญ่นี่ดีไหมเอามาเรียงเอาไปนี่เอาเราจะขนรถกันมา
นี่
เอาเอา
เราอะต้องทำแบบนี้ก่อน
อ้าว เออเอาลองที่พี่กัปตันลองทำที่เอาขึ้นยังไงเอารถขึ้นยังไง นี่นี่
แล้วก็เอารถทุกคันมา
เอออ่ะลองสิอะไรลองนี้เอารถขึ้นไปข้างบนรถแล้วเราจะขนรถไปขายกัน ได้ไหม
โอ๊ยน้องวีลินแกะแหวน
อืม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะขนรถไปขายนะลูกน้องลิน ไว้เดี๋ยวเราจะเอาเงินไปกินขนมกัน อ่ะเอาขนรถขึ้นมาที่บนรถคันนี้เร็ว คันนี้เลยนะ อ้าวพี่ตันเอาขนรถสิ
แล้วก็แบบนี้
ไหนเออนี่ขึ้นมากี่คันแล้วคันที่หนึ่ง กี่คันแล้วโอ้
ไวลินต้องเรียงสิ
อ่าเราต้องเรียงเอา อย่าให้รถตกนะรถตกได้เสียหายแสดงว่า น้องมีนต้องเสียตังค์หนึ่งร้อยบาทเลยนะลูกถ้ารถตกอ่ะ อืมนี่เราได้แล้วได้กี่คันแล้วเนี่ย หกคันแล้ว มีทั้งหมดกี่คันน้องลินนับสิ
เดินหนูก็วางแป๊บนึง
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันมีแปดคันแล้วต่อไปชั้น
แล้วก็เก้าสิบ
เอาเก้าสิบมีมีชั้นมีชั้นหนึ่งเหรอลูก โอ้ยเอ้ยข้างได้เลยเหรอ อืมอันนี้รถระดับซุปเปอร์คาร์เลยนะครับเนี่ยของพี่กัปตัน อืม อ่าต่อไป เอาเข้าข้างในยังไงอะมันต้องเข้าข้างในได้ไหม
ได้
ไหนหนูเข้าข้างในยังไงกันฮะ
นี่
มีการยัดอย่างนี้เหรอ ยัดเข้าไป
แล้วก็ยัดตรงนี้ด้วย
เออ ยัดเข้าไปอย่างนี้เหรอ
ยัดเข้าไปอย่างนี้
โอ้นี่การยัด
อ่าลุงเหลิมอันนี้ใครระบาย
อะไรครับ อ๋อนี่ใครระบายเนี่ยพี่ตันนี่ใครระบายของพี่กัปตันใช่ไหมไหนไหนลองดูสิ ของพี่กัปตันใช่ไหมโอ้ขอโทษ
ไว้
ของกัปตันใช่ไหม โอ้โหนี่นะครับเจ้าของผลงานไหนลองยิ้มสิเจ้าของผลงานอะ
ทำไมกัปตันระบายไม่ออกนอกกรอบเลยสวยจัง
เออ
นี่อ้าว
อ้าวครบยังเอารถเอารถขึ้นหมดยัง
เอลเอล เธอยังไม่ครบลุงเหลิม
โอ้สวยมากครับ
เอลเอล
สวยมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวขึ้นหมดยัง
ยัง
จะเสร็จยังจะเสร็จยังเร็ว
อันนี้
เรามาดูซิว่าจุรถได้เยอะขนาดไหน โอ้
อันนี้ติดได้
อันนี้น้องลินเป็นผู้ช่วยนะครับเป็นผู้ช่วยของพี่กัปตัน น้องไวลิน แล้วก็พี่เอวี่
พี่ไอวี่ไม่ช่วยนะครับพี่ไอวี่ไปไหนก็ไม่รู้ครับ
<laughs> เอวี่ไม่ช่วยเหรอ
เธอดูยาย
อ้าวอ้าวทำไมรถคันนี้มันเป็นอย่างนี้เอาใส่อย่างนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
เออ ไฟแล้วครับ
ฮะมันจะตกไหมรถอย่างเงี้ย
ไม่ตกเลย
เธอยายไปไหนไม่รู้ยายไปในเมืองแล้ว
ไม่เคยตก โอ้โอ้ ไปแล้วโอ้เขาจะเอารถคันนี้ไป
อ๋อให้พี่ตันจะขับรถคันนี้
คันไหน
พี่ตันกับน้องดินจะขับรถคันนี้ไปส่งใช่ไหม เสร็จยัง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วก็อีกคันหนึ่ง
ใกล้หมดยังใกล้หมดยังโอ้ยรถเยอะมากเลยรถพี่กัปตันอะเต็มกล่องเลย พี่กัปตันเราเอาเป็นยาวๆไม่ได้เหรอครับ เราเอายาวๆได้ไหม
แล้วก็ต่อมาเป็นแบบนี้เอาทับกันได้เลย
อืมทับกันอย่างนี้เหรอไอ้นี่การขนส่งของพี่กัปตันนะครับรถเอาทับกันอย่างนี้เลย
ทับได้เลย เอาทับกันอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่เป็นอ่ะ
อืม
เออถือรถ
จะเสร็จหรือยังจะเสร็จหรือยัง
ยั
นี่
ง สองคันอีกสองคัน
สองคันสองคัน อือ
คันสีเหลืองคันสีเหลือง
โอ้ที่จริงมันข้างล่างมันใส่เต็มแล้วเหรอครับข้างล่างมันเต็มแล้วเหรอ
แล้วก็ต่อ
ไหนข้างล่างเต็มยังข้างนี้เต็มยัง
ไวลิน
อ๋อที่พี่พี่ทำเลยลูก เนี่ยพี่พี่
นี่ รถมัน
เสร็จยังโอ้โห
ร้านนี้หนึ่งคัน โอ้ my god
เธอเหรอสร้างให้ไหม
นี่พี่ไอวี่จะพังให้ รถรถบรรจุพังเลย
อ่าเสร็จยัง ไหนครับอะไรครับดูดิ รถเป็นอะไรอ่ะ
รถพัง
เอาทาง
เอียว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 
เสร็จหรือยังพี่น้องดินเสร็จยัง เสร็จแล้วอันไหนเอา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 ไปส่งให้พี่พี่แล้วพี่น้องดินเข็นไปเร็ว
เสร็จแล้ว
เอาไปส่งให้พี่พี่เสร็จแล้วไปส่งเร็ว เอาไปเอาไปส่งให้กับผู้รับเหมาไปส่งให้กับคนสั่งซื้อรถ
รถเหมาครับ
<laughs> รถพังหรือมั้ง
ดูนี่ดีๆ
เอาไปส่งหรือยัง
เอาไปส่งเลย
ไปส่งเลยเร็วๆอ๋อกำลังซ่อมอยู่ตอนนี้รถรถรถเกิดเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไวลินฮะ
กลางทาง รถเกิดนี่นะครับอันนี้เป็นผู้ผู้สั่งซื้อ ผู้สั่งซื้อรถ
เอาไหนเอาอีกหนึ่ง
ก็คือ
ให้หนึ่งชิ้น
อ้าวไปส่งให้พี่พี่แล้วส่งยังไง
เอาอัน นี้
อ้าวถึงแล้วพี่พี่กัปตันส่ง
อันนี้จะมาแล้ว
นี่นะครับสำเร็จแล้ว
ส่งให้แม่ละ โอเค
ส่งเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออ
แล้วก็เอารถเคนยกลง
เอา
เอามาวางไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ
ให้กันไหนอีกคน
เอาอ๋อเอารถเคนยกลงนะครับ เอาลงยังไงเอาลงยังไง
บางครั้งก็
นี่ วิธีการส่งรถของของเท่าแก่กัปตัน
ใช้รถ
<laughs>
เขาแก่อะไรวะ
อ๋อนี่ส่งรถอย่างนี้เหรอ
เธอดูไวลิน ไวลินดิ
เอารถยาวๆหน่อยได้ไหมดูน้องพี่กัปตันเอาเอา
อ่ะ
ยกรถขึ้นหน่อย
น้องไวลินเอาหนึ่งชิ้นอันไหนเอาอันไหน
เอาอันนี้
หยิบ พอละอันอันหนึ่งอีกอันหนึ่งพอละ
นี่สรุปแล้วการส่งรถเลยครับสำเร็จหรือยัง
อีกอันหนึ่ง
นี่นะครับสำเร็จแล้วลงมาจะหมดแล้ว
ฉันก็เอาอันนี้ ฉันก็จะเอาอันนี้
เอาพี่น้องลินช่วยพี่กัปตันเร็วน้องลิน ช่วยพี่กัปตันหน่อยเร็ว รถเอาลงมาให้หมดเลย
แล้วก็เอามา ไว้ให้พี่ตรงนี้ไวลิน
อืมให้พี่ตรงนี้
พี่เอากองไว้เลย
อ้าว
เออ
แล้วจะตับตาโดนไหนอ่ะ เออเอาออกมาเลย อุ้ยพอแล้ว อุ้ย
เฮ้ยให้พี่
เอาแหวนหักเหรอ
เสร็จหรือยัง
เฮ้ยลุกก่อน
นี่นะครับรถของพี่กัปตันเยอะมาก โอ้โห เต็มเลยตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นเฮียกัปตันนะครับเท่าแก่กัปตันเท่าแก่น้อย
อันนี้จะมา
เอาแก่หน่อย
เท่าแก่น้อยกัปตัน เย่เสร็จแล้วน้องลินช่วยช่วยพี่กัปตันหน่อยเร็วเสร็จยัง
มีทั้ง สามสิบคัน
เสร็จยังเสร็จยัง
บางครั้งก็เอาออกจากมัน มันก็เอาออก
โอ้
ออกไม่ได้
เอาสีขาวออกไม่ได้อ่ะ
อืมบอกได้ไหม เอาลินสู้ๆเลยลูก
โห
โหเหรอ
ออกได้แล้ว
เย่ หมดยัง
ยัง พอเราขอกลับบ้านก่อนนะ
โอเค
เพราะ ยายเราจะไปโลตัส
หืม
ยายจะไปโลตัส
จะไปทำไม
เดี๋ยว
ยายจะไปโลตัสเหรอ
อืม
พี่พี่ไปก่อนแล้วยายจะไปโลตัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรากลับจากโลตัสเสร็จเรามาเล่นด้วยนะ
โอเคค่ะ เสร็จยังครบยัง้
เสร็จแล ว
โอเคเก่งมากตบมือ
คันหนึ่งอีกคันหนึ่ง
ตบมือหน่อยอ่าเสร็จยัง
ยัง
เอายังเหรอ
นี่ไง
อ่า
โอ้
อ่าโอเค
อ้าวนึกว่าอะไรนึกว่ายายไปโลตัสไม่ไปละ
อ่ะตบ อ๋อ
ไม่ไปละ
อ่ะเสร็จแล้วเอาตบมือตรงนี้ตบมือ
ไม่ไปละ
โอเคอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ยายไปโลยายพี่พี่ไปโลตัสแล้ว
บ๊ายบาย อ่ะพี่อ่ะทั้งสามคนบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบายทางนี้สิบายทางนี้น้องลินไปทางนี้บายเดี๋ยวมาเจอกับน้องลินอีกทีนะครับ สวัสดีค่ะ น้องลินบ๊ายบายอีกทีลูก
บ๊ายบาย
บาย